โอเคนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Channel KidjaPhak นะครับผมก็ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องของ Full Team แปลกแหวกแนวอีกเช่นเคยนะแต่อันนี้ก็เป็น ไอ ดี จากทางบ้านเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคือ Full Team อะไรนะครับผมโอเคนะครับนี่ก็เป็น Full Team นักเตะที่แน่นอนว่ามันเป็น Limited แล้วนะก็ตามที่ข้อมูลจาก FIFA Addict เนาะที่ตามเว็บใครก็ไปหาดูได้เนาะก็ตัวที่มันจะเป็น Limited แล้วนะก็มีทั้ง เอ็ดวิน วันเดอร์ซาร์ ไมคอน ทั้งเดเปโล แอลลิโค โจเซ่โบซิงวา แล้วก็บอร์ดแมร์ สตีเวนเจอราร์ด บาสเตียน ชวายสไตเกอร์ เดอะเคา ซาตัน อิบราฮิโมวิช ปี อี ซี นะ แล้วก็มิโนสลาฟโคเซ่เนาะ ก็รายชื่อดังต่อไปนี้ก็เป็น limited แล้วเนาะ ก็โอเค ก็ไม่รู้ว่ามันจะสามารถเปิดได้อีกหรือเปล่านะ ก็ไม่แน่เขาอาจจะมีการ์ดขายอะไรหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะสำหรับในเรื่องของการเปิดได้ แต่จริงๆ ถ้ามันเป็น limited แล้วมันไม่ควรที่จะเปิดได้แล้ว โอเค แต่จริงๆ มันเป็นอ่าในเรื่องของ Best Player ด้วยนะ ก็จะมีทั้ง แอลลี่โค ตัวเดียวเนาะที่ไม่ได้เป็น Best Player ถ้า แอลลี่โค ที่เป็น Best Player ก็น่าจะ Full Team ทั้งเป็น Limited แล้วก็บวกกับเป็นอ่า Best Player ไปด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูเนาะ Full Team นักเตะที่เป็น Limited เนี่ย มันจะลุย Ranking เป็นยังไงเนาะจาก ไอ ดี ของทางบ้านนะ ไปดูกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะในเรื่องของ Full Team นักเตะ Limited นะ ว่ามันจะลุย Ranking เป็นยังไง โอเคเป็นโลไมคอนโอ้เดี๋ยวปรับมุมกล้องแป๊บนะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้าตาเลย บอร์ดแมนเจอราร์ดตอนนี้เราก็มามันกันต่อ ไป โอเค บาสเตียนสปายสไนเปอร์ฮะ มาทางนี้แล้วหลอก โอ้โห มันหลอกอะไรของมันวะ เอ้า ยิง เรียบร้อยฮะ โอ้โห ได้ไปอย่างง่ายๆเลย ทางด้านสลาตันอิบรานะ โอ้นำแล้วฮะ อย่างรวดเร็ว หนึ่งประตูต่อศูนย์ อืม เกือบยิงได้เนี่ย บ๊อบบี้มัวปะ ฮะ โอ้โห ดักได้อีก โอเค หืม โอเค เจอราร์ดไป วันทู เปิดมาอีบา โค เรียบร้อยฮะ โอ้โห อีบา อีซีนี่มันกระโดดได้ดีจริงๆ อ๋อ แล้วเป็นไรอะ เฮ้ย ลงไปชักเฉยฮะ อีบาเมื่อกี้ โอ้โห ตอนนี้เราไม่สนแล้ว จังหวะนี้นำอยู่ สองประตูต่อศูนย์แล้วนะ ไปอีบา บา โอ้ย โอ้ ยิง เรียบร้อยฮะ บอร์ดเมย์ โอ้โห หนึ่งประตูอีก รัวๆฮะ จังหวะนี้ต้องรัวๆไปแล้ว เนื่องจาก อ่า สบายๆแล้ว เพราะว่า full team อันนี้มันเป็น full team ที่แน่นอนว่ามีแต่ตัวเด็ดๆ เราก็ไม่คิดว่าเราจะยิงเขาได้เยอะขนาดนี้มาก่อนเหมือนกัน ไป โอเค สวยงาม ไป ปั่น เรียบ อื้อหือ ชนเสาอ่ะ โอ้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง มา โอเค ยิง โอ้ ยังไม่ได้ โอเค ได้อยู่ ชาร์จ โอเค สวยงาม ไป โอ้โห โดนเสียบว่ะ โอ้โห จ่ายลง เวลา โอเค จิ้มได้โดยบาสเตียน จิ้มออกมา อีปา โอ้โห จะล็อกแล้วนะ ล็อกแล้วด้วย แต่ไม่ผ่าน เจอลาดปัน อื้อหือ มง โอ้โห ยังมีความว่องไวนะ ตีวิจี อุ้ย ไม่โดน สวยแล้ว สวยแล้ว ล้ำหน้าป่ะจาน โอเค ล้ำหน้าฮะ ลูกนี้สบายๆ โอเค ลูกนี้สบายๆฮะ สามศูนย์ ชิวๆกันไป อืม โอเค สี่ศูนย์ฮะ คือชิวๆมากเลย ฟูลทีมครั้งนี้ต้องบอกเลย มาทางเขาก็จ่ายพลาดอีกเช่นกัน เราก็จ่ายพลาดนะครับ โอเค เขาก็จ่ายพลาดอีกครั้ง โอ้ เราก็จ่ายพลาดนะ ขยันกันจ่ายพลาดไปแล้ว โอเค มาบอดแม่เล่นกับเดอะเขา เดอะเขา ตีวิเออใช่ สวยสไตรเกอร์ไหลให้อีบา ล็อก ปั่น โอ้โห ยังติด สไลด์ดัก โอ้โห ไม่ได้ ไป เขาโต้กลับโดยปาเวียร่า เวียร่า ยังไงฮะ เวียร่า ยึกยักอยู่ ยักแล้วไง โอ้ ค้างนิดนึง โอเค ยังติดได้ไป อ่า สวย สวย สไตรเกอร์ โอเค ไหลมาให้ สตีเวน เจอราร์ดนะ ลาดล็อกไปหนึ่ง แล้วเปิดติดเปล่า โอเค สวยงาม สะลา ล็อก ล็อก โอ้โถเอ้ย ไม่ผ่านนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห ผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมไปนะครับผม ก็โอเค ก็ชนะไป สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับผม สำหรับ ฟูลทีมนักเตะที่ เป็น limited นะ ตามข้อมูลของ FIFA Addict เนาะ ก็ซาลาตันได้ไป เก้าจุดเจ็ด นะ โอเคนะครับผม อันนี้ก็เป็น ฟูลทีมจากทางบ้านเนาะ ก็จากน้องเกตนะ ก็ถ้าใครอยากจะให้ทำ full team อะไรก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะครับ หรือว่าจะหามันอย่างนี้เหมือนกับทางบ้านก็คือหา full team ที่แบบแปลกๆแหวกแนวนะ แล้วก็เอามาให้ผมเล่นทำเป็นคลิปให้ได้นะครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากจะให้ผมตีบวกหรือว่าเปิดแพ็คอะไรนะครับ ก็ inbox เข้ามาที่เพจได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผม โอเคสำหรับครั้งนี้นะ ก็พอแค่นี้แล้วครับผม ก็ชนะกันไป บายฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม